สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเต้ Up to you Channel นะครับ อะไรครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนนะครับทุกคนผมก็มาในธีมฮาโลวีนนะครับทุกคนก็ที่วันนี้นะครับผมมาทำอะไรได้เหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาทำอะไร ครับทุกคนผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเนื่องจากงานยุ่งมากๆนะก็เลยช่วงนี้ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปอะไรบ่อยๆนะทุกคนแต่ก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะทุกคนก็วันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีนนะทุกคนผมก็เลยมาทำคลิปฮาโลวีนนะครับทุกคนและคลิปที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับกินขนมวันฮาโลวีนนะครับหรือว่าทำอาหารในวันฮาโลวีนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tae Uptooyou ด้วยนะครับทุกคนก็ช่วยกันกดติดตามเยอะๆนะทุกคนเราจะได้ไปสู่ 10,000 Subscriber กันนะครับทุกคนก็ผมมี IG นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับทุกคนก็ IG ก็ขึ้นมาตามนี้เลยนะครับทุกคนติ้งขึ้นมาเลย ครับทุกคนก็เราไปเริ่มรีวิวขนมฮาโลวีนกันเลยดีกว่านะทุกคน
A few moments later.
ก็มากินของเราก่อนดีกว่านะทุกคนนี่เลยทุกคน เห็นไหมครับทุกคน นี่ก็คือขนมดินนะทุกคนเราจะมากินขนมดินก่อนดีกว่า ผมตักหนอนมาหนึ่งตัวได้นะทุกคน นี่นะทุกคนเห็นไหม มันมืดๆนิดนึงนะทุกคน ต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็น ลูกตาครีมนะครับผมได้เอาครีมมาจากนมวัวภูเขาหิมาลัยนะครับทุกคนเลยกลายมาเป็นลูกตาปลอมแบบนี้ เบาหวานแดก
2 hours later.
ผมมีนิ้วด้วยครับทุกคนนี่ก็คือนิ้วแม่มดนะครับทุกคนผมไปเอามาจากป่ามานะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนก็เป็นนิ้วแบบนี้นะทุกคน my god ผมจะกินแล้วนะ เชียร์แดดินสุสาน นี่ครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นแอปเปิลอาบยาพิษนะครับทุกคน เนี่ยครับเราไม่มีฟักทองเรามีแต่แอปเปิล ใช่ไหม เท่นะครับทุกคนเราก็จะกินไปเลยนะฮะ อร่อยจริง แอปเปิลอันนี้รู้สึกว่ามันจะเลอะเลือดนิดหนึ่งนะทุกคน เราจะมารีวิวของในเซเว่นกันนะครับ อันดับแรกนะทุกคนก็จะเป็นฮาโลวีนมัสเมลโล่นะครับ
Okay.
มันเป็นของ Big One นะครับ Big One Group นะครับทุกคน ก็ของเซเว่นนะครับทุกคนก็นี่ก็คือถุงก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน แกะเลยนะฮะ นี่ก็คือแกะออกมาครับ
Okay.
ข้างในก็จะเป็นมัสเมลโล่รูปฟักทองนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นปะอุ้ยไฟจะเผา มันจะเป็นรูปมัสเมลโล่แบบนี้ แบบนี้เลยนั้นน่าจะมองไม่เห็นนะทุกคน เราก็จะมาลองปิ้งกินกับเทียนเลยนะทุกคน อุ้ยไม่ รสชาตินะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ไหม้นิดหนึ่งนะทุกคน ซองมันเป็นรูปผีนะฮะ แต่ซื้อมามันกลายเป็นรูปฟักทองนะ
What the hell?
แต่ไม่แนะนำให้ไปลนแบบผมแล้วก็กินนะทุกคน น้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบนะ ลองกินไหม มันไม่โลกรู้สึกว่ามันจะนุ่มมากนะทุกคน การออกแบบดีไซน์ครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนเอาไว้กินอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ไว้ดูเฉยๆ ถ้าถามว่าอร่อยไหมก็ อร่อย กินไปแล้วเราก็ต้องกินเลือดไปด้วยนะทุกคน น้ำตาเทียน เจส ครับทุกคนก็ต่อไปก็จะเป็นขนม Jolly Bear นะครับ ก็น่าจะเป็นขนมเยลลี่เจลาตินกลิ่นองุ่นนะครับ ผสมสับปะรด 12% นะครับทุกคนก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือเขาไม่ได้จ่ายสักอย่างเลยนะทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคนเราก็มาลองแกะกินกันเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไง
Okay.
เปิบแกะเข้าไป อ้าว แค่นี้นะครับทุกคนเป็น รูปหมี หมีอย่างเดียวเลยทุกคนก็เป็นรูปหมีอย่างเดียว ซึ่งไม่มีธีมฮาโลวีนเป็นแค่ ซองฮาโลวีนเฉยๆนะ แต่ข้างในเป็นหมีปกติ เป็นเยลลี่ปกติ แค่เป็นซอง ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ มันเป็นเยลลี่เจลาตินแบบเหนียวๆดูดิ ดูผมออกแรง คือแบบ โคตรเหนียว ในซองครับก็จะมีเจลลี่แบร์อยู่ประมาณ20กว่าตัวนะทุกคน ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็น่าจะคุ้มมั้งสำหรับคนที่ชอบแต่ผมไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ รีวิวอันต่อไปดีกว่า รีวิวแบบรวดเร็วนะครับทุกคนก็จะเป็น Playmore นะครับทุกคนก็จะเป็น Treat or Treat นะครับทุกคนนี่แบบนี้ครับก็มันข้างในมันจะเป็นเยลลี่รูปสมองนะครับทุกคน ก็ไอ้ Playmore ครับก็จะเป็นคลิปที่ผมเคยทำนะครับทุกคนมันเป็นคลิปอะไรอะ ที่ ผมเป่าฟองสบู่ยืดๆอะทุกคนแบบเนี้ยทุกคน นั่นแหละ ก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับคลิปที่ผมทำไว้ก่อนนะครับทุกคนก็ วันนี้ก็ผมก็จะมากินสมองกันนะครับทุกคนผมก็จะมากินสมองกันดูนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเหมือนคุณอะมีสมองหรือเปล่า มาทุกคนเราจะกินสมองเข้าไปนะครับเพื่อว่าเราจะมีความคิดของคนอื่นนะทุกคน
20 minutes later.
ผมกินไอ้นี้แล้วรู้สึกว่า จะเมา นี่คือรสชาติสมองใช่ไหม จริงนะเหมือนมันเป็นกลิ่นแอร์ในรถอะไรสักอย่างนะทุกคนแบบกลิ่นนี้คือแบบโคตรไม่ชอบเลยผมได้กลิ่นนี้ผมอยากอ้วกไงไม่รู้ ผมว่าไอหัวสมองอันเนี้ยทุกคนไม่ผ่านผมไม่ให้ผ่านนะครับแต่ผมตอนนี้ที่ผมที่ชอบที่สุดนะทุกคนก็คือมัดเมโล่อันนี้นะครับทุกคนก็คืออร่อยอร่อยมากนะครับทุกคนมัดเมโล่อันนี้แล้วก็เจลลี่แบร์ถ้า10เต็มผมให้ประมาณ6ผมให้แค่6พอเจลลี่แบร์เพราะผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่ส่วนนี้ผมให้10เต็ม10ไม่หักและส่วนอันนี้นะทุกคน ผมให้นะ2เต็ม10ต่อไปครับทุกคนก็จะเป็นบิ๊กวันอีกแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นบิ๊กวันอีกแล้วครับก็เป็นรูปเจลลี่แมงมุมนะครับทุกคนมาทุกคนเราก็มาลองกินกันเลยดีกว่านี่ครับพอแกะออกมาครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเขาจะมีถ้วยให้อยู่นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนมันก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับทุกคน นี่พอเราแกะออกมามันก็จะยาวประมาณนี้นะทุกคน นี่นะทุกคนข้างในก็จะมีพวกแมงมุมพวกแมงวันอะไรต่างๆนานานะทุกคนยืดได้แบบยืดสุดมาเรามาลองกิน แมงมุมอยู่ตรงกลางกินแมลงก่อนก็แล้วกัน กลิ่นเหมือนแป้งผสมขนมอะไรสักอย่าง เหมือน กลิ่นคล้ายๆขนมเทียนอันนี้กลิ่นคล้ายๆขนมเทียนทุกคนถ้าใครเคยกินนะมันจะแบบเป็นรูปแบบเนี้ยขนมเทียน ใช่แล้วคือแบบกลิ่นมันคล้ายมากเลยเนี่ยรสชาติเหมือนกินแป้งไม่เหมือนกินเจลลี่ แมลงวันอีกตัว ถ้าให้เต็ม10นะทุกคน ผมให้ 8.5 8.5 เต็ม10นะครับ อันนี้ 8.5 เต็ม10ผมให้ ต่อไปนะครับทุกคน ก็จะเป็นค่ายขนมยักษ์ใหญ่นะครับนั่นก็คือยูปี้นะครับทุกคนก็เป็นอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวแวมไพร์นะครับทุกคนเหมาะกับผมมากเลยตอนนี้โอเคแกะเลยดีกว่า มาลองดูกันยูปี้จะอร่อยหรือเปล่า นี่ครับทุกคน ก็เป็นเขี้ยวแวมไพร์แบบนี้นะฮะทุกคน เห็นปะ แบบนี้เลย ครับทุกคนผมก็กินเจลลี่แวมไพร์แล้วนะครับทุกคนก็ รสชาติก็อันนี้ก็อร่อยนะผมให้ผ่านอีกอันนะทุกคน yummy ยุปปี้ <laughs> yummy อะไรคือ yummy ยุปปี้ตัวนี้นะครับผมให้ผ่านนะครับ ให้ผ่านนะเต็ม10ผมให้ประมาณ 8.5 และต่อไปก็จะเป็นของโปรดที่สุดของผมและเด็กๆทุกคนผมเชื่อว่า ทุกคนต้องเคยกินแน่นอนขนมนี้นี่ครับทุกคนก็มีกับตาข่ายดำครับเข้าธีมเลยฮะนี่นะครับทุกคนผมแกะมาผมก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญฮาโลวีนนะครับทุกคนก็จะมีสีดำสีส้มอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ครับเป็นแบบนี้ครับคือแบบมีให้เลือกหลายแบบมากเลยครับทุกคนก็ส่วนข้างในนะครับข้างในก็จะมีพวกเป็นรูปอะไรต่างๆนานาทุกคนแบบนี้นะครับโอ้ไอแบทแมน ครับทุกคนก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะ มันก็ช็อกโกแลตแหละผมว่าโอเคครับทุกคนข้างในก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะทุกคน มาเรามาลองกินกันก่อน ขนมเหรียญนี้นะครับทุกคนผมให้10 เต็ม 10เลยไม่หักเพราะว่าอร่อยจริง อร่อยมาทุกคนต่อไปเราจะมาเรียงลำดับกันนะครับว่าอันไหนได้เท่าไหร่บ้างนะครับทุกคนก็เป็นของทั้งหมดเลยครับผมจะเรียงอันดับแบบทั้งหมดของทั้งหมดนี้เลยนะครับทุกคนก็ที่ได้ที่1เลยนะฮะทุกคน ไม่ต้องสืบ นี่ครับทุกคนเหรียญ ได้ที่1แน่นอน เหรียญที่1นะฮะเต็ม10ไม่หักอันดับต่อไปนะทุกคนก็เป็นมัดเมลโล่อันดับ3คือไอขนมเยลลี่นี่ครับทุกคนส่วนอันดับที่4นะฮะทุกคนก็จะเป็นยูปี้นะครับส่วนที่5นะฮะทุกคนขนมดินของผมนะฮะอันนี้ครับได้ที่5นะฮะทุกคนส่วนที่6นะครับที่6ไม่ต้องสืบ น้ำแล้วก็ต่อไปอันที่7นะครับผมก็ให้เป็น ขนมที่ผมทำเองนะครับแล้วก็ นี่ครับแอปเปิลนะฮะทุกคนต่อไปนะครับอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมลืมนับต่อไปก็ไอ2ตัวเนี้ยทุกคนผมให้ที่โหลเลย ก็คือไม่อร่อยจริงๆคือแบบผมกินไม่ได้เลยก็คือไอ้สมองนั่นนะทุกคนไอ้เยลลี่สมองนะทุกคนผมกินไปผมแบบอยากจะอ้วก <laughs> ก็คือรสชาติมันแย่แย่มากๆนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Tae Uptooyou ด้วยนะครับก็อยากให้ผมทำคลิปกินอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับก็อย่าลืมไปติดตามIGผมนะครับ เต้อุนมยอง แทอุนมยองอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ใต้นี้เลยนะทุกคนเด้งมา ติดตามกันเยอะๆนะครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับทุกคนอยู่บ้านปลอดภัยนะครับทุกคนบ๊ายบาย